ถ้าเกิดว่าย้อนไปอ่ะคือ Addams Family มันเริ่มต้นมันแบบนานมากๆแล้วแบบแปดสิบกว่าปีเลย
ใช่ เรียกว่าเกินอายุพวกเราไปไกลมากๆ
เออ
แต่เดิมเลยอะตัว E Addams Family อะมันคือภาพการ์ตูนในหนังสือพิมพ์อะนึกออกปะที่มันจะเป็นแค่แบบภาพภาพเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นโจ๊กตลกตลกแล้วก็คุณคุณคนที่ทำเนี่ยคุณคุณวาดเนี่ยเขาชื่อชาลส์อดัมส์ใช่ไหมคือตอนแรกที่มันออกมาเขาวาดแบบเยอะมากมีหลายแบบมีเรื่องอื่นด้วยที่ไม่ที่ไม่ใช่ Addams Family เลยนะแล้วก็มีอันนี้อยู่ด้วยซึ่งจากทั้งหมดเนี่ยเขาวาดไปประมาณพันสามร้อยกว่ารูปใช่ไหมแต่ว่า
อืม
อันที่เป็นเกี่ยวกับ Addams Family จริงๆมีแค่ ร้อยห้าสิบ รูป แต่จุดที่ทำให้มันดังขึ้นมาได้อะมันเกิดจากเพราะว่าคุณเดวิดเลวีคนนี้เขาเป็นทีวีโปรดิวเซอร์แล้วเขาก็ซื้อหนังสือพิมพ์อ่านปกติเนี่ยแหละ แล้วเขาก็อ่านแล้วเขาก็เจอรู้สึกว่า เฮ้ย ไอพล็อตการ์ตูนอันเนี้ยสั้นๆเนี้ย เฮ้ยมันเจ๋งว่ะ มันน่าเอามันน่าจะเอามาทำเป็นทีวีซีรีส์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์มา แล้วก็เรียกคุณชาลส์อดัมที่เป็นคนเขียนการ์ตูนเนี้ยมาช่วยกัน develop ตัวตัว
อ
character ขึ้นมา
ืมอืมอืมอืม
เพราะว่าตอนแรก character Addams Family อะทุกคนก็คือเอาจริงๆแทบไม่ได้มีชื่อด้วยซ้ำอะ
อืมอืมอืม
จนพอเขาเอามาทำเป็นไอทีวีซีรีส์เนี้ยปี หนึ่งเก้าหกสี่ แล้วก็จนถึง หนึ่งเก้าหกหก เนี่ยเขาถึงแบบเริ่มใส่ character ตัวละครแบบมี story arc ขึ้นมานึกออกใช่ไหม
อ่า ซึ่งตอนนั้นมันเป็นขาวดำด้วยใช่ปะ
เออ ตอนนั้นยังเป็นภาพขาวดำอยู่
อื
ใช่แล้วความจริงอ่ะ
ม
ไอเพลงตืดดึงมาจากยุคนี้ด้วยนะ
อ่า
เออ เหมือนเหมือนเหมือนว่าเขาเขาเรียกไง มันเป็นเพลงเวอร์ชันต้นฉบับเลย แต่เดี๋ยวมันมีปรับอีกหลายรอบมาจนเป็นเวอร์ชันที่เราได้ยิน
เฮ้ย iconic มากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ